สายสุขภาพต้องเมนูนี้เลยครับ ลาบเห็ดฟางหมูสับ รสแซ่บ เริ่มตั้งกระทะเลยนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ ตามด้วยหมูสับอีกหนึ่งร้อยกรัมครับ แล้วเชฟก็จะรวนหมูสับให้สุกให้หมดเลยนะครับ หมูสับเมื่อนำมารวนแล้วนะครับ เขาจะมีความหวานของเขาออกมาผสมอยู่กับน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกเนี่ยแหละครับ หมูเขาก็จะไม่กระด้างด้วยนะครับ จะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำอยู่ข้างใน ตั้งกระทะใหม่อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยเหมือนเดิมเลยนะครับ คราวนี้ก็จะตามด้วยเห็ดฟางอีกสามร้อยกรัมนะครับ เชฟจะนำเห็ดฟางเนี่ยมาหั่นออกเป็นท่อนๆก่อนนะครับ แล้วเราก็รวนเห็ดฟางให้เขาสุกเลยครับ เมื่อเทลงไปปุ๊บ เชฟก็จะเทหมูสับที่เรารวนไว้เนี่ยลงไปรวมกันเลยครับ ตามด้วยพริกป่นอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอีกสองช้อนโต๊ะครับ เชฟใช้น้ำปลาแท้ตากับข้าวนะครับ เพราะเขาลดโซเดียมลงตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่จำกัดการบริโภคไอโอดีนและโซเดียมนะครับ และหมักด้วยวิธีทางธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เติมโพแทสเซียมคลอไรด์ด้วยอีกนะครับ สาย healthy หายห่วงเลยนะครับ หลายๆคนจะมาพลาดเรื่องโซเดียมนี่แหละครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ในการกินอาหาร คลุกเคล้าเข้ากันแล้วเชฟก็จะตามด้วยหอมแดงซอยแล้วก็ต้นหอมผักชีซอยลงไปนะครับ บีบน้ำมะนาวตามลงไปอีกประมาณสองช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ข้าวคั่วปิดท้ายอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีหนึ่งเล็กน้อยก็พอครับ ในส่วนของรสชาติเนี่ยก็สามารถนำไปปรับแต่งตามใจชอบกันได้เลยนะครับ เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานยังไงก็ลองปรับเติมเอานะครับ โอ้ น่ากินมากๆเลยนะครับ เมนูนี้ แต่ตอนนี้เชฟก็เริ่มเครียดแล้วครับ ไม่รู้จะเป็นเมนูกับข้าวหรือกับแกล้มดี